วิดีทัศน์เรื่องนี้จัดทำขึ้นสำหรับคุณแม่หลังคลอด เพื่อให้คุณแม่ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องและมีความมั่นใจในการเลี้ยงดูบุตร โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. การปฏิบัติตัวของคุณแม่หลังผ่าตัดคลอด 2. การให้นมบุตร 3. การห่อตัวและท่าในการให้นมบุตร 1. การปฏิบัติตัวของคุณแม่หลังผ่าตัดคลอด ภายหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว คุณแม่จะนอนพักฟื้นที่ห้องผ่าตัดประมาณ 2 ชั่วโมง หากไม่พบความผิดปกติ คุณแม่จะกลับมาพักฟื้นที่ห้องพักได้ โดยจะมีสายน้ำเกลือ สายสวนปัสสาวะคาไว้ คุณแม่จะต้องงดน้ำงดอาหารต่อเนื่องไปก่อน จนกว่าลำไส้จะเริ่มทำงาน คุณแม่จะได้รับสารน้ำทางหลอดเลือดดำทดแทนในระหว่างที่งดน้ำงดอาหาร คุณแม่จะถูกคาสายสวนปัสสาวะ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด และจะได้รับการเอาสายสวนออกในวันรุ่งขึ้น
ภายหลังจากเอาสายสวนปัสสาวะออกแล้ว คุณแม่ควรพยายามปัสสาวะให้ได้ภายใน 6 ชั่วโมง
หากคุณแม่มีอาการปวดแผลมาก สามารถขอยาแก้ปวดได้ เมื่อคุณแม่มีอาการดีขึ้น ควรรีบเคลื่อนไหวร่างกาย ลุกนั่ง เดินรอบๆเตียง เพื่อกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ป้องกันภาวะอืดแน่นท้อง แผลผ่าตัดเย็บด้วยไหมละลาย จะเปิดทำแผลในวันที่ 3 หลังผ่าตัด หลังผ่าตัดข้อ 3 วันหากไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน แพทย์จะอนุญาตให้กลับบ้านได้